วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ลงพื้นที่โรงพยาบาลพาน เพื่อตรวจเยี่ยมการให้บริการในอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน นอกจากนี้ยังตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลและบ้านพักเจ้าหน้าที่ เพื่อให้บุคลากรมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในการพักอาศัยและปฏิบัติหน้าที่ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายดำรงศักดิ์ยอดทองดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เปิดหน่วยแพทย์อาสา พอสว ครั้งที่ หนึ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียน ตชด เจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ สี่ บ้านหัวแม่คำ ตำบลแม่สลองใน อำเภอแม่ฟ้าหลวง โดยมีนายแพทย์วัชรพงศ์ คำล่า กล่าวรายงาน วันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงสาธารณสุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพญาภูจังหวัดน่าน โดยมีนายแพทย์ โอภาส การกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธาน วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย นำทีมเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านลงพื้นที่ตรวจความพร้อมของอุปกรณ์ ห้องแรงดันบวก และมุ้งปลอดฝุ่น ที่ติดตั้งให้กลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ตำบลห้วยสัก อำเภอเมืองเชียงราย โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง เพื่อเตรียมรับมือกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในฤดูกาลที่กำลังมาถึง วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เป็นประธานพิธีเปิดอาคาร Co-working Space พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากรในสังกัด อาคารดังกล่าวถูกจัดตั้งเพื่อส่งเสริมการทำงานที่สร้างสรรค์ แลกเปลี่ยนความรู้และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน โดยมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่น อินเทอร์เน็ต มุมพักผ่อน และมุมกาแฟ วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรมเลอเมอริเดียน เชียงราย ดอกเตอร์นายแพทย์ สราวุธ บุญสุข ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ หนึ่ง นำคณะผู้บริหารเขตสุขภาพที่ หนึ่ง และผู้เกี่ยวข้อง ประชุมถอดบทเรียนการรับมืออุทกภัย โดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย กล่าวรายงาน วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย พร้อมคณะเข้าร่วมประชุมสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขส่วนกลางและภูมิภาคครั้งที่ หนึ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายแพทย์ โอภาส การกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน พร้อมนี้ได้ร่วมศึกษาดูงานระบบการแพทย์ฉุกเฉินและแหล่งท่องเที่ยวปลอดภัย ณ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่ท่องเที่ยว ถือเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายจะนำไปปรับใช้ เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัด อันจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ที่ตลาดล้านเมือง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ร่วมพิธีเปิดโครงการขับเคลื่อนนโยบายดูแลสุขภาพสตรีไทย ปลอดภัยมะเร็งปากมดลูก ด้วยวิธี เอช พี วี ดี เอ็น เอ Test และส่งเสริมอาหารปลอดภัย ตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุข โดยมีนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ที่หอประชุมโรงเรียนแม่จันวิทยาคม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย กล่าวรายงานในพิธีเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธาน การจัดกิจกรรมคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในครั้งนี้ มูลนิธิกาญจนบารมีได้นำรถเอ็กซเรย์เต้านมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสจำนวน สี่ คัน ประกอบด้วย รถเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แบบประสิทธิภาพสูงจำนวน สอง คัน รถตรวจและสอนการตรวจเต้านมโดยแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจำนวน หนึ่ง คัน และรถนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมจำนวน หนึ่ง คัน โดยมีสตรีกลุ่มเสี่ยงของอำเภอแม่จัน อำเภอแม่สาย อำเภอแม่ฟ้าหลวง และอำเภอดอยหลวง เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า สามร้อย คน วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเวียงชัย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายได้กล่าวรายงาน เปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส สี่ หน่วย สี่ ภาคทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเจริญพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบ พรรษา โดยมีนายประสงค์ล่าอ่อน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีสตรีกลุ่มเสี่ยงของอำเภอเวียงชัย และอำเภอเวียงเชียงรุ้ง เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า สองร้อย คน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมจอมกิติ ศาลากลางจังหวัดเชียงราย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เข้าร่วมประชุมกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และนายอำเภอ ประจำจังหวัดเชียงราย ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกันนี้ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ได้นำเสนอวิธีการนับคาร์บ เพื่อเป็นการส่งเสริมการรับประทานอาหารที่เหมาะสม ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดเชียงราย วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ร่วมพิธีเปิดกิจกรรม ท่องเที่ยวสุขภาพดี รวมพล หนึ่งร้อย ร้านมาตรฐานสาธารณสุขล้านนา อาวันณลานประตูท่าแพ จังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในพื้นที่เขตสุขภาพที่หนึ่ง กระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น ยกระดับมาตรฐานสุขอนามัยในสถานประกอบการ และสนับสนุนผลิตภัณฑ์สุขภาพจากชุมชน โดยมีนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีสำหรับจังหวัดเชียงราย ได้นำผู้ประกอบการเข้าร่วมจัดแสดง สิบ บูธ แบ่งเป็น หนึ่ง บูธเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมูลค่าสูงได้แก่ แอลเหนือเมืองล้านนา มาเตอร์มา Natural Thai Spa เชียงราย และ เก้า บูธ ผลิตภัณฑ์สุขภาพ ซึ่งนำเสนอสินค้าหลากหลายจากชุมชน วันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ จังหวัดเชียงใหม่ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและคณะทำงานจัดกิจกรรมโครงการคนไทยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง จังหวัดเชียงราย ร่วมกิจกรรมการขับเคลื่อนโครงการคนไทยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ครั้งที่ หก เพื่อให้คนไทยห่างไกลโรคและภัยสุขภาพ ส่งเสริมสุขภาพทุกมิติ และวิถีชีวิตเพื่อสุขภาพ เพื่อลดโรคไม่ติดต่อที่สำคัญ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยบุคลากรทางการแพทย์ และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน กว่า ห้าพัน คน โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ทั้งนี้จังหวัดเชียงรายกำหนดจัดกิจกรรมคนไทยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ขึ้นในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามสิงห์เชียงรายสเตเดียม โดยมีนายสมศักดิ์ เทพสุทิน เป็นประธานเปิดกิจกรรม